ในศตวรรษที่อาหารไม่ได้หมายถึงแค่ปากท้องอีกต่อไป แต่มันคือพลังอำนาจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ความมั่นคง และภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศไทยกำลังขยับหมากครั้งใหม่ เพื่อยกระดับตนเองสู่ศูนย์กลางอาหารของอาเซียน หรือ ASEAN Food Hub ที่เชื่อมตั้งแต่การผลิต การแปรรูป ไปจนถึงเทคโนโลยีอาหารแห่งอนาคต ข้อมูลจาก World Bank และ FAO 2024 ระบุว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรของอาเซียน เติบโตต่อเนื่องในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และไทยยังคงอยู่ในกลุ่มผู้นำหลัก ร่วมกับเวียดนามและอินโดนีเซีย บนกระดานอาหารของอาเซียน ไทยกำลังเดินหมากอย่างมีกลยุทธ์ เส้นทางสู่ความมั่นคงทางอาหารในศตวรรษที่ 21 เริ่มจากนวัตกรรมไม่ใช่แค่เพิ่มผลผลิต รายงานของ Good Food Institute 2024 ชี้ว่าตลาดโปรตีนทางเลือกในเอเชียแปซิฟิกขยายตัวต่อเนื่อง โดยมีสิงคโปร์ เวียดนาม และไทย เป็นจุดศูนย์กลางการลงทุนของภูมิภาค สิงคโปร์ตั้งเป้าผลิตอาหารให้ได้ 30% ภายในปี 2030 ภายใต้นโยบาย 30 by 30 ของสิงคโปร์ Food Agency เวียดนามเดินหน้าอุตสาหกรรมโปรตีนทางเลือกในฐานะฐานการผลิตต้นทุนต่ำ ส่วนไทยต่อยอดจากวัตถุดิบและโครงสร้างอาหารแปรรูป เพื่อก้าวสู่นวัตกรรมอาหารอย่างยั่งยืน พฤศจิกายน 2025 ไทยและสิงคโปร์ลงนามข้อตกลงซื้อขายข้าวระหว่างรัฐต่อรัฐ เพื่อสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงทางอาหาร กระทรวงพาณิชย์ระบุว่า นี่คือจุดเริ่มต้นยุทธศาสตร์ใหม่ที่ผลักไทยสู่บทบาท Food Security Partner ของอาเซียน บนกระดานหมากรุกของการค้าโลก ไทยไม่ได้เดินเพียงลำพัง ยุโรปกำลังขยายมาตรการภาษีคาร์บอน หรือ CBAM ไปสู่สินค้าเกษตร รายงานของ ERCST 2024 ชี้ว่าสินค้าอาหารและเกษตรอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะถูกพิจารณาเก็บภาษีในระยะถัดไป เนื่องจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนสูง ข้อมูล UNFCCC Thailand BUR 3 2022 ระบุว่าภาคเกษตรของไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจก 14% ของทั้งประเทศ หากไทยไม่เร่งพัฒนาระบบฉลากคาร์บอน และมาตรฐานตรวจวัดที่ยอมรับสากล Food Hub ไทยอาจกลายเป็นผู้รับภาระมากกว่าผู้ได้ประโยชน์ เมื่อคาร์บอนกลายเป็นค่าใช้จ่ายใหม่ ความยั่งยืนคืออาวุธทางการค้า ฟันเฟืองสำคัญของ Food Hub ไทยไม่ได้อยู่ในนา แต่อยู่ในตลาดทุน เพราะเบื้องหลังเมล็ดข้าวทุกเมล็ด คือเงินทุนทุกบาทที่ขับเคลื่อนในตลาดการเงิน รายงานของ ADB 2024 ระบุว่ามูลค่าตราสารหนี้สีเขียวในอาเซียนเติบโตต่อเนื่อง และไทยคือหนึ่งในผู้ออกพันธบัตรสีเขียวรุ่นแรก ๆ ของภูมิภาค ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ออกพันธบัตรสีเขียวสนับสนุนเกษตรยั่งยืน และเริ่มได้รับความสนใจจากนักลงทุนญี่ปุ่นและสิงคโปร์แล้ว หากไทยต้องการเป็น Food Hub ที่ยั่งยืนจริง เครื่องมืออย่าง Green Farm Credit หรือ Agri ESG Bond จะเป็นหมากสำคัญ ดึงทุนสีเขียวเข้าสู่ภาคเกษตร อนาคตของอาหารไม่ได้ถูกกำหนดในทุ่งนาเท่านั้น แต่ยังอยู่บนโต๊ะลงทุนของโลกอีกด้วย Food Hub ไทยไม่ใช่แค่การผลิตอาหาร แต่มันคือเกมหมากรุกทางยุทธศาสตร์ที่ผสานเทคโนโลยี การเงิน และความยั่งยืน ในโลกที่อาหารกลายเป็นพลังอำนาจใหม่ ประเทศที่เชื่อมโยงได้ทั้งห่วงโซ่อาหาร เทคโนโลยี และทุนสีเขียว ก็คือประเทศที่พร้อมจะกำหนดจังหวะของภูมิภาคในอนาคต และไทยกำลังจะเดินหมากนั้น NextThai Insights จับข่าวไทย มองอาเซียน สู่อนาคต